แต่ก็เข้าใจ
เรื่องเล่าเช้านี้ 8:47 นาทีนะฮะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัส
ะ
อ้าวจอยนะฮะมาถึงก็พูดถึงเรื่องพระกันก่อนเลยนะฮะเมื่อสักครู่นี้ก็มีการพูดถึงพระอดีตพระมิสุโอะ
ดีค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ ก็รู้จักมักอะไรนะเคยนมัสการอยู่
เคยเหมือนว่าพิมพ์หนังสือแจกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นปีใหม่จะเป็นเล่มเล็กๆอะไร
เคย
ค่ะค่ะเคยอ่าน
เป็นคำสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือสำหรับพี่เนี่ยมองมุมบวก
ค่ะ
คือยังไงท่านก็สึกอะ
ค่ะ
นะฮะสุดท้ายท่านก็ลา อ้าวเดี๋ยวรอดูนะฮะ
ค่ะ
ก่อนจะสึกเกิดอะไรขึ้นหรือไม่ประการใดรอดูท่านแถลง
ค่ะ
อ่ะวันนี้เริ่มเรื่องอะไรอย่าบอกนะว่าเริ่มเรื่องของปาร์คน้องผักอ่ะ
พักจินเฮน้องผักใช่ไหมคะ
เขามีฉายาที่เมืองไทยว่าน้องผัก
เพราะเขาชื่อ Park Shin Hie ไงคะมันก็จะเหมือนคล้ายๆผักค่ะ แต่เห็นรูปน่ารักมากใช่ไหมคะพี่ยุทธ
รูปนี้ใช่ไหมคะ
เออรูป
แบบนี้นะคะ
น่ารักมากจริงเขาเป็นซูเปอร์สตาร์เกาหลีนะคะ ติด top five เลยนะคะเขาดังมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมี meeting แฟนคลับนี่
ขอดูหน้า
นี่ไงล่ะ
พี่หนุ่ยเห็นหรือยังน่ารักมากอ่ะ ดูดิ
ใครคนซ้ายคนขวา
ใครน่ารักคะ
ทั้งคู่ทั้งคู่
เออเนี่ย
นะฮะเนื้อสัตว์ถ่ายกับผัก
แต่ว่าน่ารักมากค่ะ
ยังดีใจนะน้องผักยังน้องผักมาเยี่ยม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็คือเขาจะมีงานเนี่ยแหละค่ะ
นี่ฮะ
meeting แฟนคลับนะคะ โดยใช้ชื่องานว่า 2013 นะคะ Park Shin Hye Asia Tour Kiss of Angel in Thailand ค่ะ เขาบอกว่าเป็นปีทองของ Park Shin Hye เลยนะคะ เพราะว่าได้รับรางวัลนักแสดงหญิงเกาหลีหญิงเนี่ยค่ะยอดนิยมเลยนะคะ สาขาภาพยนตร์จากเวทีแพ็กซังอาร์ตอวอร์ดติดต่อกัน 3 ปีซ้อนเลย ก็เลยกลายเป็นนางเอกคิวทองที่มาแรงที่สุดตอนนี้เลยค่ะ พี่ยุทธเป็นยังไงบ้างคะตอนนั้นนะโอ้ย
โอ้ยน่ารักมาก
อันนี้เขาบอกให้เราทำเหมือนเรา
เขาทำแล้วเขาบอกให้ผมทำ
อ๋อเขาชวนเราทำนะ
ทีมงานอย่าไปบอกนะว่าผมก็แอบลองทำ
เออเนี่ยแหละค่ะเขาจะมามี
เขามาแรงที่สุดตอนนี้ที่เกาหลี
นี
ใช่ค่ะดังมากแต่ว่า
่
นี่ไง
หน้าตาน่ารักมากเลยนะ
อืม
เขามาแฟนมิทติ้งอย่างเดียวนะ
ค่ะเขา
ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่มาอย่างเดียวมาทำบุญด้วย
ทำบุญด้วย ใช่ค่ะ เขาก็จะมีของมาประมูลนะคะ มีหมวกมีรองเท้ามีกระเป๋าค่ะ ก็จะเอาเงินเนี่ยนะคะ ไปช่วยเหลือผู้ป่วยด้อยโอกาสของสถาบันมะเร็งแห่งชาติค่ะ ก็ได้เงินประมูลทั้งสิ้น 149,000 บาทค่ะ ซึ่งแน่นอนเป็นธรรมเนียมค่ะ ว่าถ้าเกิดว่ามาเมืองไทยเขาก็ต้องมาพบ
ไม่ใช่ธรรมเนียม
จะให้พูดว่าอะไรคะ
แวะมาทักทายกันนี่ตอนแถลงข่าวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ประมูลด้วยใช่ไหม
ประมูลใช่นี่คือเขาแถลงข่าวก่อนที่จะมางานช่องค่ะ เขาก็จะ มี meeting วันพรุ่งนี้แล้วนะคะ ที่จะให้แฟนๆเนี่ยได้ไปพบอันนี้คือเป็นของประมูลนี่คือของใช้ส่วนตัวของคุณ Park Shin Hie เลย
แฟนคลับไปกันเยอะเลย
อุ้ยลืม
ว่า
อะไรคะ
บัตรแฟนมิทติ้งใครเอาไปอ่ะ10 ใบอ่ะ
นี่นี่นี่อยู่นี่ค่ะ
โอ้ยต้องเก็บเอาไว้ละ
อ้าวบัตรหายไปแล้ว
เฮ้ยตะกี้วางไว้แถวนี้
นั่นไง เ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ10 ใบ10 ใบค่ะ
ดี๋ยวมอบให้ท่านผู้ชมพรุ่งนี้ก็ได้ทันฮะ
ค่ะ
มีตอนเย็นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ มีตอน1 ทุ่มค่ะ ที่สยามภาวลัยรอยัลแกรนด์เธียเตอร์ชั้น 6 สยามพารากอนค่ะ ก็เขามีของที่ระลึกมามอบให้พี่ยุทธด้วยใช่ไหมคะ
นี่เขามาช่อง 3นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่าอันนี้เป็น plan ที่เขาต้องวางไว้นะเขาว่าอย่างนั้นเลยนะจอย
ใช่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นการบอกต่อกันของศิลปิน แล้วก็
จริงหรือเปล่า
นักร้องเกาหลีว่าถ้ามาเมืองไทยต้องมาเยี่ยมคนดังของเกาหลีที่เมืองไทยคือคุณสรยุทธ์
ก็เอาของขวัญมาผมบอกว่าต้องแกะเบาๆใช่ไหมทนุถนอมเขาไม่ใช่คนเกาหลีต้องถือว่าต้องแควก
จริงเหรอคะ
จะได้รับเต็มที่
โอ
เป็นช้อนส้อมแล้วก็ที่วางช้อนส้อมเงินแท้ๆ
้ ใช่เป็นรูปเต่าคือเหมือนมีความหมายว่าอวยพรให้อายุยืนสุขภาพแข็งแรงค่ะ
น่ารักมาก
ใช่ค่ะเขา
น่ารักมาก
พูดภาษาไทยแล้วก็ร้องเพลงโชว์ด้วยใช่ไหมคะ
อ้าวฟังกันดูไหม
ฟังอะค่ะ
เคยน่าฮักบ่คุณไซยุ
ค่อยหน้าฮักบ่อเอาให้ชัดขึ้นอีกหน่อย ค่อยหน้าฮักบ่อ
เคยน่าฮักบ่
คุณชายุทธ
คุณชายุ
รวมกันเลยเอาอีกที
เคยน่าฮักบ่คุณชายุ
น่าฮักมาก
<laughs> 와.
เสียงเขาน่ารักมากเลย
아, 전 진짜요?
เป็นนักร้องด้วยนี่
노래요? <laughs> 잘은 못하고요. 좋아해요. 까만 밤이 되면 난 슬퍼 까맣게 지워질 수 있게. 네, 이렇게.
คนลุก
진짜요?
ร้องได้เพราะมาก เมืองไทยสวยงาม
เมืองไทยสวยนะ
คนไทยน่ารัก
คุณไทยน่ารัก เมืองไทยสวยนะ คุณไทยน่ารัก
นั่นแหละ คุณเอกราชดิชา
사랑 해요
โอ้
นี่คุณรู้ไหมคุณทำให้ผมกลัวมากเลยอ่ะ
เขาขอผม
ทำไมอะคะ
ผมกลัวมากเลยเหมือนคุณผมกลัวมากเลยผมกลัวไวทองแล้วเป็นอย่างคุณอ่ะ
ทำ เปล่า
ทำไมอะ เฮ้ยแต่เขาน่ารักมากจริงๆนะน่ารักจริงๆอะ
น่ารักจริงๆกิจกรรมแฟนมิทติ้งเนี่ยนะฮะ Park Shin Hye เขาเดินสายจัดมาทั่วเอเชียหลายๆประเทศทั้งมะนิลาที่ฟิลิปปินส์โตเกียวที่ญี่ปุ่นเซี่ยงไฮ้แล้วก็ปักกิ่งที่จีน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดก็บ้านเรานะฮะ พรุ่งนี้วันเสาร์1 ทุ่มที่สยามพารากอนนะฮะ
ค่ะ
สยามภาวลัยรอยัลแกรนด์เธียเตอร์ชั้น
ค่ะ
6นี่ ส่วนอันนี้คือดูเวลาแล้วเดี๋ยวไม่ทัน
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวมอบให้แน่ๆผมไม่เก็บไว้เพราะเขาเชิญผมเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว
โอ้โห
โอ้
พี่หนุ่ยคะ
คมคมด้วย
เหลือกี่ใบ
เออ
เหลือกี่ใบว่ามาเลย
นั่นไง นั่นไง
อืม
น่ารักไหม
น่ารักเนอะ
เขาว่าน่ารักแต่คุณน่ะ
ไม่อยากจะบอก
เห็น
แปลก
ขนาดก่อนจะกลับ ปกติผมก็กลับไปเขาชวนผมบอกให้ไปส่งเขาที่รถ
เนี่ยเห็นไหมจอยเห็นไหม
จริงเหรอคะ
คือวัยนี้มันพูดเองเออเองหมดอ่ะ
พูดจริงเหรอ
ดูภาพไหม
น่ากลัวปะละไหนเอาภาพมาดูเลย
ทีมงานไม่ยอมตัดมาเนี่ยหักหลัง
นะเห็นไหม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 
ดีบอกว่าไงไปส่งที่รถไหมอย่างเงี้ยเหรอคะ
เอ้า ทำไมทำมันอย่างเงี้ย
เห็นไหมหลักฐานมีที่ไหนอ่ะ
ไม่มีภาพตัดแต่จะบอกว่ารู้ป่ะคะทีมงานบอกว่าเขากลับไปแล้วนะคะพี่ยุทธยังพูดไม่เลิกเลยว่า
เออ
Park Shin Hye น่ารักจังเลยน่ารักพูดทั้งวันเลยอ่ะ
ใช่ไหม พูดอยู่คนเดียวใช่ไหม
พูดอยู่คนเดียวเลยว่าน่ารักจังเลย
เออเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
แล้วเบนซ์หายไปไหนเปลี่ยนเรื่องเลย
ไม่ว่างค่ะ
เบนซ์น่ะ เมื่อวันอังคารก็ไม่อยู่นะ
แต่เขากลับมาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วใช่ไหม
กลับมาเมื่อวันพุธแล้วเรามีภาพมาฝากนะ
เป็นยังไง
วันพุธเขากลับมาใช่ไหมคะวันพฤหัสเข้ากองสาบพระเพลงค่ะเสร็จแล้ว พี่มิก ไม่ได้เจอเป็นอาทิตย์เลยคือปกติเขาไม่เจอกันเขาต้องโทรหากันใช่ไหมคะคู่นี้เขาติดกันค่ะ
ค่ะ
เขาไม่เจอกันเขาก็เลยพี่มิกเนี่ยไปหาพี่เบนที่กอง
อื
อยากให้เห็นภาพตอนเขาเจอกันนี่คือเขาแบบว่า
ม
เขาหากอดกันเลยนะคิดถึงอ่ะคือเขาไม่เจอกันมาเป็นอาทิตย์เลยค่ะ
อ่า
เขาเบนไปปฏิบัติธรรม
เบนปฏิบัติธรรม
ก็เลยมิกก็เลยแบบว่าไปหาที่กองละครสาบพระเพลงค่ะ อันนี้เรามีเสียงสัมภาษณ์ทั้งคู่เลยค่ะ
ว่าน่าจะปีหน้าหรอ
นี่ไงคือเขาไม่
น่าจะต้องปีหน้า
เนาะน่าจะปีหน้าแล้วค่ะ เพราะว่าจริงๆอะควรจะปีนี้ด้วยแต่ว่าพอดีมันติดหลายอย่างเนาะก็เลยคงจะเป็นปีหน้า
อืม
แต่ว่าเรายังไม่รู้จริง ๆ ว่าตอนไหน เพราะว่ายังเอาให้ชัวร์ๆก่อน
ชัวร์ก่อนแล้วเดี๋ยวบอกทีเดียว
<laughs> แล้วเดี๋ยวบอกทีเดียวใช่ ก็ตอนนี้ก็พยายามให้คุณแม่แม่ไปดูให้อยู่
ครับเป็นหน้าที่ของคุณแม่ๆไปก่อนครับช่วงนี้ครับ
ค่ะ ใช่ ให้เขาดูไปก่อนค่ะ
ครับ
เราไม่รู้จะไปดูที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ คุณแม่ดูแล้วน่าจะดีครับ
อ้าวเบนยอมรับแล้วนะฮะ
ใช
คุณแม่ๆไปดูเลิกดูยามกันแล้ว
่ เขาบอกปีหน้าแน่นอนค่ะแต่ยังไม่รู้ว่าเดือนไหนเขาไปดูเลิกอยู่
ปีหน้าแน่นอน ก็น่าจะขอกันแล้วนะถ้าอย่างนั้นน่ะ
เขาเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วค่ะผู้ใหญ่เจอกันแล้วว่าปีหน้าจะ
จริงหรือเปล่า โอ
แต่ว่ายัง้ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะคะ
ปีหน้านี่คือมิกจะบวชหรือจะแต่งงานกัน
จะแต่งสิคะ
แต่งงานอ้าวแสดงความยินดีล่วงหน้าแต่ปีหน้าปีนี้ไม่ทันเหรอ
จะแต่งงานค่ะ ปีนี้ไม่ค่ะไว้ปีหน้าไว้ปีหน้าค่ะ
อ๋อ อ่ะ เดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อครับท่านผู้ชมเรื่องเราเช้านี้ครอบครัวบันเทิงเดี๋ยวจะไม่เชื่อนี่ไง
ภาพส่งที่รถเหรอ
โดนหักหลังอ่ะ
ไม่ยอมไม่ยอม
คือ
อ๋อควงไปเลย
เอาไป ส่งเหรอ
นี่ไงเดินออกมาส่งเห็นไหมฮะ
อ่า
เหมือนแบบว่าควงเดินพรมแดงเลยอ่ะ
หันกันไปคนละทิศละทางเลยอ่ะ
เดี๋ยวกลับมาฮะ
สนับสนุนโดย